อ่านะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Application นะครับ รายได้จากการทำแอปฟรีว่ามัน ได้ ผู้พัฒผู้พัฒนาได้เงินมาจากทางไหนนะครับ Application นะครับมันก็มีหมวดใหญ่ๆอยู่สองอันนะครับ ก็มีแบบเสียเงินแล้วก็แบบฟรีนะครับ แบบเสียเงินนะครับ ก็จะเป็น Application ก็คือหลักๆมันเลยก็คือ การกดดาวน์โหลดนะครับ โดยมีค่าบริการ ตั้งแต่ตอนตอนดาวน์โหลดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเสียเงินนะครับ ส่วนราคามันก็จะขึ้นอยู่กับว่า แอปตัวนั้นนะครับ ว่าตั้งราคาไว้เท่าไหร่นะครับ อย่างถูกๆเลยก็ ประมาณ ศูนย์จุดเก้า เหรียญนะครับ หรือว่า สามสิบ บาทนะครับ ซึ่ง สามสิบ บาทตัวนี้ก็จะถูกหักโดย store อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ อันนี้จะเป็นค่าบริการของ Application ที่เสียเงินนะครับ อย่างเช่น ขาย หรือว่ามีคนดาวน์โหลดไป หนึ่งหมื่น license ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เงินราวๆประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับ ถูกหักไปแล้วก็เหลือประมาณ สองแสน กว่าบาท ซึ่งในตัวเสียเงินตรงนี้มันจะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยนิยมกันในปัจจุบันแล้วครับ เพราะว่า มัน มันคนไม่ไม่ไม่ค่อยชอบโหลดกันนะครับ ที่เสียเงิน เพราะว่าโหลดมาแล้วไม่รู้จะดีหรือเปล่า ส่วนใหญ่เขาไปเรียกเป็นแบบฟรีกันหมดครับ อันนี้ก็จะเป็น ราคาคร่าวๆนะครับ ว่าต้องเงินจำนวนเนี้ย ต้องคนกดดาวน์โหลดประมาณ หนึ่งหมื่น คนอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะเป็นเงินที่เยอะอยู่ แต่ว่ากว่าจะได้มาขนาดนี้ก็ต้องเป็น Application ที่แบบดีจริงๆนะครับ ถึงจะมีคนโหลด ต่อไปนะครับ เป็นแอปฟรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นิยมมากนะครับ ในปัจจุบัน เพราะว่าการเป็นแอปฟรีอ่ะ คนก็โหลดได้ ได้เลยครับ ไม่ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องมีค่าอะไรทั้งนี้ ไม่ต้องมีค่าอะไร ไม่ต้องเสียเงินนะครับพูดง่ายๆ แล้วก็มันจะเป็น แอปที่มีที่นี่เป็นที่นิยมมากก็คือพวกเป็นเกี่ยวกับโซเชียลครับ เดี๋ยว เรามาดูกันว่าแอปพวกนี้มันได้เงินมาจากทางไหนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นช่องทางแบบ อันนี้นี้ list มาคร่าวๆนะครับ เพราะว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็น อ่าทำแอปมาเพื่อ ความโด่งดังนะครับ เป็นแอปฟรีนะครับ แล้วก็การแปะ banner ad นะครับ การขาย item หรือว่าการขายของใน Application นะครับ หรือว่า in app purchase นะครับ แล้วก็การทำแอปแบบ subscription นะครับ หรือว่าการ เก็บเงินเป็นรายเดือนนะครับ แล้วก็เป็นตัว การทำแอปฟรีโดยการขายข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการหาเงิน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นการทำแอปเพื่อ ความโด่งดังนะครับ อันนี้ได้เงินมาจากทางไหนนะครับ ก็อย่างเช่น ทำแอปมา หนึ่งตัว ซึ่งตัวเนี้ยมีคนดาวน์โหลดเยอะแล้วก็เป็นที่นิยมมากนะครับ สมมุติว่าเราเอาผลงานตัวนี้ไปสมัครงานหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะได้งานที่ดีๆทำนะครับ หรือไม่ก็เอาแอปตัวเนี้ยมาเป็นตัวช่วยเว็บ เว็บหรือว่า Application หลักของเราครับ เป็นตัวที่ ทำให้งานของเราอ่ะ มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น แอปสติกเกอร์ครับที่เป็นคำกวนๆอะไรพวกนี้ เป็นเป็น Application ฟรีแต่ว่า มีคนดาวน์โหลดเยอะอะไรประมาณนี้แล้วก็เรา โฆษณาหรือว่าเราไปแปะใน แอปสติกเกอร์ตรงนี้ก็จะทำให้คนรู้มากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นช่องทาง อีกอันหนึ่งที่ นิยมมากในตอนนี้นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ เป็นการแปะ banner ad นะครับ อันนี้เป็นการหาเงินหลักๆเลยของแอปฟรีนะครับ ก็จะเป็นการ แทรกแบนเนอร์หรือว่าโฆษณานะครับในในในแอปอะครับ สมมติว่าเราเข้าแอปไปนะครับ มันก็จะมีโฆษณาของแอปตัวอื่นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะมี ค่าบริการ แฝงอยู่นะครับ อย่างเช่นการคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะ ทางโฆษณาเขาจะต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าของ Application นะครับ แล้วมันก็จะมี rate ราคาอยู่นะครับ อย่างเช่นอ่าอันนี้จะเป็น วิธีการคิดนะครับของ อ่าจำนวนเงินที่จะได้นะครับ ก็คือถ้ามีคนคลิก อันนี้นี่จะเป็น process ของมันนะครับ ถ้ามีคนคลิกแบนเนอร์นะครับ ก็จะคูณ จำนวนคลิกของของมันนะครับ อันนี้ คลิกตามจำนวนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นการ เช็คจาก user ที่ออนไลน์ครับ ต่อวันนึง สมมติว่ามีคน on หนึ่งคนนะครับ ก็จะมีเงิน เขาเรียกว่าอะไร มีเงินที่แบบว่าทางโฆษณาเขาให้ต่อวันนะครับ ไม่ใช่เป็นการคลิกอย่างเดียว อันนี้จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เขาทำกันนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับ สมมติว่า จำนวนวันนะครับ ก็คือ เป็นลักษณะของ passive income นะครับ เป็นการ ถ้ามีผู้ใช้เยอะ ผู้ใช้แอปเยอะครับ มันก็จะได้เงินเยอะ อย่างเช่นเรา ทำแอปขึ้นมาตัวนึง แต่ว่ามีผู้ใช้งานเยอะครับ เข้ามาเรื่อยๆ ก็คิดเป็นหนึ่ง หนึ่งเซนนะครับ ต่อหนึ่งคน สมมุติว่ามีหนึ่งคนก็จะ อันนี้ การคิดมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละประเทศ อันนี้ผมเอามาคร่าวๆนะครับ อย่างเช่น ถ้ามีคนใช้หนึ่งหมื่นคนต่อวันนะครับ รายได้ก็จะอยู่ที่วันละหนึ่งร้อยเหรียญต่อเดือน ต่อเดือนก็จะเป็น สามพัน เหรียญนะครับ ต้องมีคนใช้แอปประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ในในวันนึงนะครับ ก็จะได้แค่หนึ่งร้อยเหรียญเอง อันนี้เป็นเป็น เงินที่ได้ ไม่เกี่ยวกับการคลิกนะครับ นอกเหนือจากการคลิก ต่อเดือนก็ประมาณ สามพัน อันนี้แอปก็ต้องแบบว่ามีคนเข้าใช้งานอย่างต่อเนื่องครับ ถึงว่าจะถึงจะได้เงินตรงนี้ได้ครับ เป็นเงิน นอกเหนือจากการคลิกของโฆษณาครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยคนเขาทำแอปมาครับ อย่างเช่นพวก Application Application เกมอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะ เอาโฆษณามาให้คลิกเข้าไปดูครับ แล้วก็มันจะได้ไอเทมอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นการโฆษณาอีกอีกอันหนึ่งของเขา ช่องทางการหาเงินนะครับ ต่อไปการขาย ของหรือว่าการขายไอเทมในเกมครับ อันนี้ก็จะเจอบ่อยในในพวก Application ที่เกี่ยวกับ เกม หรือว่าถ้าเป็นแชทก็อย่างอย่างเช่น Line ครับ ขายพวกสติกเกอร์อะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับไอตัวนี้ เพราะว่า ทำไมเขาถึงต้องซื้อไอเทมในเกมนะครับ ไม่ซื้อก็ได้นะครับ แต่ว่า บางเกมอ่ะมันจะสมมติว่ามีคนเล่นมากอย่าง Hay Day นะครับ มันจะมีคนเล่นเยอะ แล้วก็จะมีการแข่งขันกันในเกม คนนี้ก็ต้องการที่จะมีเยอะกว่า คนนี้ก็ต้องการที่จะ เหนือกว่าอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะมีการจ่ายเงินเพื่อซื้อไอเทมที่แบบรวบรัดนะครับ ถามว่าเล่นเองได้ไหมมันเล่นเล่นได้ครับ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานานนะครับ พอถึงจุดที่มันยากจริงๆครับ มันก็ต้อง จ่ายเงิน เพื่อซื้อไอเทมเพื่อเข้ามาช่วยในการเล่นเกมครับ แล้วก็ มันสามารถเป็น passive income ได้นะครับ เพราะว่าไอเทมที่เขาซื้อครับ คือมันใช้แล้วมันหมดไป อย่างเช่นแบบว่า มีไอเทมอายุการใช้งานแค่สองวันอย่างเงี้ยครับ หมดอันนี้เราก็ต้องซื้อใหม่อะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆจากผู้ใช้คนเดิมของเรานะ อันนี้อย่างเช่นเกม Hay Day นะครับ เขาก็ได้ ช่วงแรกๆเขาได้เงินประมาณวันละ วันละล้านเหรียญนะครับ อันนี้ตามข้อมูลที่ที่ดูมานะครับ เพราะมีคนเล่นเยอะมาก ต่อไปนะครับ การ ทำแอปฟรีแล้วก็ได้เงินจากการ sub sub subscription นะครับ เป็นรายเดือนนะครับ อันนี้ก็จะได้เงินอย่างเช่นพวก Application นิตยสารการ์ตูนหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ หรือว่า movie อะไรพวกนี้ มันก็จะมีการเสียเป็นรายเดือน อย่างเช่นเพลงอะไรพวกนี้ครับ อันนี้เขาจะได้เงินแบบว่า ต่อเนื่องทุกเดือนทุกเดือนนะครับ จนกว่าจะมีผู้ใช้คนนั้นนะครับ ยกเลิก แอปแอปตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ ทำเงินได้ได้ดีเหมือนกันนะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ หาเงินโดยการ นำข้อมูลของของผู้ใช้ครับ ไปไปขายต่ออีกทีนึงนะครับ อันนี้จะไม่ค่อย ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ การทำงานของมันก็คล้ายอย่างเช่น เป็นการวิเคราะห์นิสัย หรือว่าการบริโภค ตัวโซเชียลครับว่า คนนี้เป็นมีบุคลิกหรือว่าลักษณะการใช้งานยังไงนะครับ เขาก็จะทำอย่างเช่น แอปตัวนี้ใช้ Facebook เป็นตัวเชื่อมต่อนะครับ ก็คือเป็นการดึงข้อมูลจาก Facebook นะครับมา แสดง มาเก็บลงฐานข้อมูลของของแอปมันนะครับ เป็นการดึงข้อมูลจาก Facebook นะครับ อย่างเช่น คนนี้ชอบทำอะไร ใช้มือถือช่วงไหนมากที่สุด ชอบรูปอะไร ชอบทานอะไร หรือว่าเพื่อนสนิทที่คุยบ่อยๆเงี้ยเป็นใครอะไรประมาณนี้ การขายก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปขาย กับองค์กรอื่น หรือว่าคนที่ต้องการข้อมูลนะครับ จะเป็นในรูปแบบการขายข้อมูลสดๆ หรือว่าการขายข้อมูล ทั้งแอปเลย อันนี้อันนี้ก็ มีอยู่ใน แล้วแต่ที่เขาต้องการนะครับ อันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ การ หารายได้จากแอปฟรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปนะครับ ก็คือสรุปเลยก็เป็นการ Application เนี่ยจะมีผลกำไรหรือว่าไม่หวังผลอะไรก็ ส่วนใหญ่แล้วผู้พัฒนาครับเขา อยากให้ จุดประสงค์หลักเลยคืออยากให้คนใช้แอป เยอะๆ แล้วก็ เป็นการหารายได้ในหลายๆช่องทางครับ